ชมพู่ถูกบีบคอ สุดแปลก พระป่าทำพิธีเปิดเขา จู่ๆลิ้นจุกปาก ร้องถูกบีบคอ ชี้คนฆ่าชมพู่ เอาเสื้อไปแล้ว จากกรณีน้องชมพู่ อายุ 3 ปี สูญหายจากบ้านพัก อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ตั้งแต่วันที่ 11 พฤษภาคม 2563 จนไปพบศพกลางป่าบนภูเขาเหล็กไฟ ห่างจากบ้าน 5 กิโลเมตร กระทั่งผลชันสูตรจากโรงพยาบาลตำรวจ พบบาดแผลที่อวัยวะเพศ ขณะที่ตำรวจกำลังเร่งหาหลักฐาน เพื่อตรวจหา DNA แฝง ด้านทีมข่าวไปพบเสื้อลายพรางถูกเผา ซึ่งอยู่ห่างจากจุดพบรถแบ็คโฮของเล่นประมาณ 200 เมตร นอกจากนี้ยังมีหมอธรรมออกมาทำนายจุดซ่อนหลักฐานมากมาย แต่ก็ยังหาไม่พบ ล่าสุดยังพบกุญแจรถจักรยานยนต์ Honda Wave รุ่น 125X ผลิตปี 2550 และสมมุติฐานใหม่ คนร้ายอาจจะอุ้มศพเด็กไปล้างตัวที่แอ่งน้ำบนเขา และถอดเสื้อเด็กทิ้ง ก่อนจะอุ้มเด็กไปทิ้งที่จุดพบศพ สำหรับระยะทางที่พบหลักฐานกับจุดพบศพ สรุปได้ดังนี้ วันที่ 14 พฤษภาคม 2563 พบรองเท้าห่างจากศพ 4 เมตร และพบกางเกงขาสั้นห่างจากศพ 8 เมตร วันที่ 15 พฤษภาคม 2563 พบแหวนสแตนเลสห่างจากศพ 3 กิโลเมตร และสายเปรย์สีฟ้าห่างจากศพ 3 กิโลเมตร วันที่ 23 พฤษภาคม 2563 พบรถของเล่นห่างจากศพ 300 เมตร วันที่ 24 พฤษภาคม 2563 พบเศษผ้าลายพรางถูกเผาทิ้งห่างจากศพ 500 เมตร วันที่ 29 พฤษภาคม 2563 พบกุญแจรถจักรยานยนต์ห่างจากศพ 200 เมตร ล่าสุดเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม 2563 ทีมข่าวเดินทางมาที่เขาภูเหล็กไฟอีกครั้ง โดยในวันนี้มีศิษย์และญาติโยม นิมนต์หลวงปู่พระเดือนชัย ธรรมวิจโย เจ้าอาวาสวัดถ้ำจานครูภูหินต่าง จังหวัดมุกดาหาร ซึ่งเดินทางมากับศิษยานุศิษย์ เนื่องจากวันนี้ศิษย์กลุ่มนี้เดินทางมาแล้ว ตามนิมิตในทางธรรมที่ระบุว่า เสื้อของชมพู่อยู่ไม่ห่างจากที่พบศพมาก ทั้งนี้เหตุที่ไม่พบ เนื่องจากจุดที่พบศพไม่ใช่จุดที่น้องชมพู่สิ้นใจตาย โดยเมื่อหลวงปู่เดือนชัยเดินทางมาถึงพร้อมพระสงฆ์หนึ่งรูปและลูกศิษย์4 คนได้จอดรถที่สวนยางใกล้กับทางไร่มันสำปะหลังหลังบ้านน้องชมพู่ จากนั้นได้ทำพิธีรับขันห้า ซึ่งเป็นความเชื่อตามของคนภูไทยเมื่อรับขันห้าแล้วหลวงปู่ได้มีการสวดมนต์บทต่างๆเพื่อรับธรรม จากนั้นนำจานที่ใส่ขันห้าคว่ำลงและใช้ปากกาเคมีเขียนที่ก้นจานเป็นตัวเลข765และเขียนลักษณะคล้ายลายแทงคล้ายกับเส้นทางจะไปพบเสื้อของน้องชมพู่โดยตอนแรกไม่อนุญาตให้ทีมข่าวถามจนกว่าจะทำพิธีเสร็จสิ้น จากนั้นหลวงปู่ได้ขอเสื้อผ้าของน้องชมพู่และนำหุ่นปั้นคล้ายกุมารมาวางไว้ในเสื้อและใช้เสื้อผ้าห่อเพื่อเป็นการนำทางไปหาเสื้อตามนิมิต ระหว่างนั้นหลวงปู่มีอาการอ้าปากค้างคล้ายกับมีอะไรบางอย่างเข้าสิงร่างและมีเสียงแหลมเล็กดังออกมาราวกับเด็ก 3-4 ขวบ เมื่อทำพิธีรับขันห้าแล้วเสร็จ ทีมข่าวได้เดินต่อผ่านเส้นทางสวนยางพร้อมนายชัยพลวิภาหรือลุงพลพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายน2 นายและกลุ่มหลวงปู่มุ่งหน้าไปที่เขาภูเหล็กไฟ จากนั้นไปหยุดที่ต้นไม้ต้นหนึ่ง จุดนี้อยู่พักที่หนึ่งโดยต้นไม้ดังกล่าวมีรูปเป็นโพรงเล็กๆที่กลางลำต้น จากนั้นหลวงปู่ส่องดูบนต้นไม้คล้ายกับมองอะไรบางอย่างและกล่าวออกมาว่าเสื้อน้องน่าจะอยู่ลักษณะในต้นไม้ที่มีโพรงแบบนี้ จากนั้นหลวงปู่หันไปที่นายชัยพลลุงของชมพู่โดยใช้มือจับที่ศีรษะและสวดมนต์คล้ายจะทำพิธีให้ญาติสื่อสารกับดวงวิญญาณของน้องชมพู่ จากนั้นหลวงปู่เดินต่อไปตามเส้นทางที่สามารถจับความรู้สึกได้ ตามทางมีการสวดมนต์ไปพลางโดยไม่ได้มีการสอบถามว่ายอดภูต้องเดินไปเส้นทางใด เมื่อเดินไปมีจุดหนึ่งที่หยุดพักและทีมข่าวได้ถวายน้ำแต่ระหว่างที่บันทึกภาพไปได้ไม่นานจังหวะหนึ่งหลวงปู่สวดมนต์คล้ายทำพิธีมีการนำขวดน้ำที่ทีมข่าวถวายให้ทีมข่าวดื่มก่อน3 คำกล้องของทีมข่าวก็เกิดมีปัญหาและดับไปโดยไม่มีสาเหตุทำให้ไม่สามารถใช้งานได้ จากนั้นทีมข่าวได้ให้ทีมข่าวอีกชุดนำกล้องขึ้นมาเปลี่ยนกล้องเพราะกล้องใช้งานไม่ได้นาน 20 นาทีแล้ว แม้ว่าจะแก้ไขอย่างไรก็ไม่สามารถใช้งานได้ทีมข่าวจึงได้เปลี่ยนกล้องผ่านไปครู่หนึ่งกล้องที่ใช้งานไม่ได้กลับใช้งานได้อีกครั้งซึ่งหลวงปู่พูดทำนองว่ายังไม่ได้อนุญาตให้มีการถ่ายทำกล้องจึงใช้งานไม่ได้ หลังจากเปลี่ยนกล้องแล้วหลวงปู่บอกกับทีมข่าวว่าสามารถถ่ายทำได้ จากนั้นกล้องก็ไม่มีปัญหาอะไรอีก ทีมข่าวและคณะหลวงปู่พระเดือนชัยธรรมวิจโย เจ้าอาวาสวัดถ้ำจานครู ภูหินต่าง จังหวัดมุกดาหาร ค้นหาเดินทางต่อ ระหว่างทางมีการพลิกหินดูตามทาง เนื่องจากหลวงปู่บอกว่า จุดที่จะพบนั้น จะอยู่ในลักษณะ4แบบ คือ 1. บนกิ่งไม้ 2. ในโพรงไม้ 3. ถูกหินทับไว้ และ 4. ในบ่อบัว จากนั้นหลวงปู่เดินต่อไป ตามเส้นทางมุ่งหน้าไปยังจุดพบศพ ก่อนที่จะไปหยุดทำพิธี อยู่ที่ทางขึ้นพักที่2 มีการจุดธูป16 ดอก และสวดมนต์ให้แก่เจ้าป่าเจ้าเขา ระหว่างนั้นลมก็พัดมา จุดนี้หลวงปู่พยายามสื่อสารกับเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา จนมีช่วงหนึ่งร้องตะโกนออกมา และมีศิษย์นั่งล้อมขานรับ หลวงปู่เดินต่อไปยังจุดที่เป็นเนินหิน และทำพิธีเปิดป่า เปิดให้เจ้าที่เจ้าทางให้เข้าพื้นที่ ซึ่งจุดนี้อยู่ก่อนถึงจุดพบรถของเล่นแบ็คโฮ ซึ่งหลวงปู่ไม่ทราบมาก่อน จากนั้นไปนั่งอยู่บนยอดหิน และบอกว่าจุดนี้เป็นจุดหนึ่งที่อาจเป็นไปได้จากนิมิตในทางธรรม เห็นเป็นบัว ซึ่งจุดนี้มีต้นบอน ซึ่งใบคล้ายบัว หลวงปู่จึงสั่งให้ค้นหาบริเวณจุดนี้ แต่ก็ยังไม่พบเสื้อของน้องชมพู่ เมื่อเสร็จสิ้นพิธี เดินห่างออกจากจุดพบรถของเล่นไปราว 50 เมตร จุดนี้จะเป็นหิน ทางเดินขึ้นภาคที่ 3 ซึ่งหลวงปู่ระบุว่าไม่สามารถไปไหนต่อได้ จิตเหมือนให้ค้นหาละแวกนี้ ทีมข่าวพยายามปีนหาตามโพรงไม้ หาใต้หิน ชาวบ้านกลุ่มญาติก็พยายามออกตามหา แต่ก็ยังไม่พบ หลวงปู่พยายามหา แต่ก็ยังไม่พบ เพียงแต่บอกว่าไปไหนไม่ได้ หลวงปู่มีการขอดูจานที่วาดลายแทงที่จุดนี้ จากนั้นจึงนั่งดูอยู่ครู่หนึ่ง จึงอธิบายออกมาว่า จุดนี้คือจุดที่เสื้อกล้ามของน้องชมพู่อยู่ แต่สงสัยทำไมไม่พบเห็น โดยเรื่องนี้น่าแปลก เนื่องจากภาพที่หลวงปู่วาดบนหลังจาน อธิบายตรงกับสถานที่จริง ระหว่างสัมภาษณ์มีการสวดมนต์สลับการตอบ คล้ายกับสื่อสารกับอะไรบางอย่าง หลวงปู่เดือนชัยระบุว่า อาตมาไม่เคยมาที่นี่ และไม่ได้หวังจะดัง ไม่ได้ตั้งใจจะอวดอุตริ แต่ญาติโยมที่ไปหา มีการเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง อาตมาก็นั่งดู และคิดว่าอาตมาต้องได้มา และก็ได้มาจริงๆ อาตมาไม่เคยได้ดูข่าว แต่ฟังจากคำเล่าของญาติโยม ซึ่งเมื่อคืนนี้ อาตมานอนไม่หลับ จึงตั้งใจต้องมาที่พื้นที่ และเดินทางมา โดยจุดที่จะเจอเสื้อเด็ก คือจุดที่นั่งสัมภาษณ์จุดที่2 ซึ่งเมื่อมาถึงจุดนี้ จิตอาตมาไม่สามารถไปทางไหนต่อได้ จึงเชื่อว่าเสื้ออยู่ที่นี่ แต่ขณะนี้ถูกคนร้าย ซึ่งติดตามข่าวอยู่ ได้แฝงตัวมากับเจ้าหน้าที่ เคลื่อนย้ายเสื้อออกไปแล้ว ส่วนวิญญาณของน้องชมพู่ อาตมาพยายามสื่อสาร แต่เด็กกลับไม่พูดอะไร บอกเพียงว่าเจ็บคอ เจ็บท้อง และร้องไห้ ซึ่งน่าจะเกิดจากการบีบคอ ซึ่งหลวงปู่พยายามสื่อสาร จนมีท่าทางคล้ายกับคนจะร้องไห้ แสดงอาการลิ้นจุกปาก ซึ่งทำให้เห็นท่าทางก่อนที่น้องจะสิ้นใจตาย สิ่งหนึ่งที่อาตมาบอกได้ คือน้องชมพู่ไม่ได้เสียชีวิตที่จุดพบศพ จุดนั้นเป็นเพียงจุดอำพรางเท่านั้น คนร้ายไม่ได้กระทำชำเราเด็ก แต่ต้องการที่จะทำให้เหมือนถูกข่มขืน จึงทำให้จุดของลับมีแผล แต่อาตมาไม่สามารถพูดอะไรมากไปกว่านี้ได้ เนื่องจากเป็นอันตรายต่อตัวเอง ส่วนวิญญาณของเด็กเท่าที่อาตมาเห็น น้องชมพู่อยู่กับทวดฝั่งพ่อ ซึ่งคอยปกปักรักษา ช่วงการให้สัมภาษณ์ก็มีเสียงฟ้าร้อง และหลวงปู่ระบุว่ามีอาการขนลุกเป็นระยะระยะ จากนั้นหลวงปู่ระบุว่าการมาครั้งนี้ถึงแม้ไม่ได้เจอเสื้อ ก็ถือว่าอาตมาได้มาเผยแพร่ทานธรรม ส่วนเสื้อจะเจอหรือไม่ ต้องดูว่าคนร้ายนำไปซุกซ่อนไว้ที่จุดใด อย่างไรก็ตาม หลวงปู่ได้เดินเท้าต่อ จากนั้นไปทำพิธีบนจุดพบศพ เพื่อแผ่เมตตาให้กับน้องชมพู่ หลังเสร็จสิ้นพิธีได้จุดธูปณจุดพบศพ หลังจากนั้นเผาเสื้อตัวใหม่ของน้องชมพู่ เพื่อที่จะเปิดทางให้การค้นหาเสื้อตัวเก่าพบเจอในเร็ววัน ซึ่งเป็นความเชื่อของการทำพิธี